เดอะสเปเชียลวันลั่นหากพูดถึงเรื่องนัดชิงยูโรป้าฤดูกาลก่อน ตัวเองคงโดนแบนอย่างน้อยถึง 10 นัด ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ โชเซ่ มูรินโญ่ยอดโค้ชของทัพหมาป่า RS โรม่าสโมสรดังแห่งเวทีกันโชเซเรียอาอิตาลีออกมาให้สัมภาษณ์เชิงประชดว่าตัวเองคงจะโดนแบนถึง 10 เกมเป็นอย่างน้อยหากพูดถึงนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกซีซั่นที่แล้วที่ RS โรม่าพบกับเซบียา โดยฤดูกาล 2022-2023 หมาป่า RS โรม่าโดยการนำทัพของโชเซ่ มูรินโญ่ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงรายการยูโรปาลีกโดยที่ทีมของมูรินโญ่ต้องไปเจอกับทีมเซบียาราชาแชมป์ยูโรปาซึ่งกรรมการในเกมวันนั้นคือแอนโทนี เทเลอร์ โดยเกมนั้นกรรมการชาวอังกฤษได้เป่าค้านสายตาคนดูไปหลายจังหวะจนทำให้เซบียากลับมาตีเสมอได้และก็ได้เข้าวินคว้าแชมป์ไปในช่วงดวลจุดโทษทำให้สาวกของทัพหมาป่าโรม่าไม่ค่อยพอใจกับการตัดสินของแอนโทนี เทเลอร์ ล่าสุดนักข่าวได้ถามโชเซ่ มูรินโญ่เชิงเปรียบเทียบว่าความรู้สึกระหว่างที่พาทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกกับตอนที่พาโรม่าเข้าชิงครั้งไหนที่รู้สึกดีกว่ากัน โดยโชเซ่ มูรินโญ่ก็ได้ตอบสั้นๆตามสไตล์เดอะสเปเชียลวันว่าการได้แชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นความรู้สึกที่ปกติไม่ได้พิเศษอะไรส่วนความรู้สึกที่พาโรม่าเข้าชิงเขาไม่สามารถพูดถึงมันได้เพราะถ้าหากพูดถึงเขาคงโดนแบนยาวถึง10 เกม ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ